พี่เรียกว่าน้ำหอมเทพอสูร อันนี้ อันนี้แปลว่า the beast แปลว่า the beast แปลว่าอสูรร้าย แต่ทีนี้เนี่ยน้องแม่งเข้าใจผิดกันมากเกี่ยวกับตรงนี้ ผิดมหันต์เลย เดี๋ยวพี่จัดให้ สวัสดีครับกับช่องเฮียเป๊กกับการรีวิวน้ำหอมที่เข้าใจง่ายๆ วันนี้พี่อยู่กับแบรนด์ niche ที่แพงมากๆอยู่ขวดหนึ่งนะฮะเขาชื่อว่า Nishane แต่พี่ spoil ให้ก่อน มันขวดละสิบใบเทา แต่คุณภาพและ taste ของมันเนี่ย โอ้โห มึงไม่เสียดาย มึงจะไม่เสียดายแม้แต่บาทเดียวที่มึงซื้อมาเลย เอามาอัน Nishane ตัวนี้ชื่อว่า Ani คำว่านี่แปลว่า the beast beast แปลว่าอสูร แปลว่าอสูรร้าย แต่ว่าคำว่าอสูรร้ายเนี่ย น้องจะเข้าใจว่า โอ้โห น้ำหอม น้ำหอมคนเลว ตีพ่อตีแม่ เป็นอสูร เป็นสัตว์นรก อะไรประมาณนี้นะฮะ ผิดศีลไม่ทำเยอะแยะมากมายไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คำว่าอสูรเนี่ยในแรงของฝรั่งเนี่ย มันแปลว่าผู้ชายที่ชอบล่าผู้หญิง แต่ไม่ได้ล่าไม่ได้ทุบตีเขานะเว้ย และพี่พูดอะไรห้าอย่างหนึ่ง มันก็เป็นน้ำหอมที่เอาไว้ล่าจริงๆอ่ะ มันเอาไว้ล่าจริงๆอ่ะ แล้วพี่ spoil ว่า taste ของมันนะสิบเต็มสิบ สิบเต็มสิบเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาพร้อมกันนะครับ กับน้ำหอมฉายาเทพอสูรนะฮะ Nishane สะอาด clean วานิลา แมนแมนหอมกรุ่น มีความเป็น citrus บางๆ เจือเล็กๆ แล้วมีโน้ตไม้ๆลงท้ายๆ มันเป็นน้ำหอมที่พี่พูดว่าถ้ามันอยู่บนเรือนร่างผู้ชายใครสักคนหนึ่งแล้วไปเจอกับผู้หญิงสักคน แล้วได้มีโอกาสใกล้ชิดหรือเดินผ่านกัน ผู้หญิงคนนั้นแม่งจะปฏิเสธไม่ได้ มันมีความเซ็กซี่ ขั้นสุดเซ็กซี่แบบ erotic เซ็กซี่แบบเชิงชู้สาว erotic และมันมีความแพง มันมีความแพงแบบโคตรที่ ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายรวยๆ S Class เขาขับเบนซ์ S Class เขาแต่งตัวดีๆ แล้วเขาออกล่าผู้หญิงในตอนคืน เขาเป็นผู้ชายที่หล่อนุ่มนวลชวนฝัน taste ดีดูแพง เขารวยล้นฟ้า แต่เขาเซ็กซี่แบบซาตาน เขาเซ็กซี่แบบซาตาน สิ่งที่ผู้หญิงใกล้ชิดเขา เขาจะรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่โอ้โหมึงเอ้ยอยากขย้ำอยากขยี้ มันเป็นกลิ่นผู้ชายที่อยากที่น่าขย้ำน่าขยี้ ความเซ็กซี่ด้วยความโรแมนติก ความโรแมนติกด้วยความดูแพงกับกลิ่นที่เป็นวานิลาสะอาดสะอาด clean clean เบาๆ กระจายกระจายตามด้วยกลิ่นผลส้มกับน้ำตาลที่ สุดยอดนะมึง สุดยอด คือน้ำหอมเนี่ยน้ำหอมในในภาษาบ้านเราอ่ะเราเราเราพูดเราพูดภาษาคนกันบ้าง น้ำหอมในบ้านเรามันมีเยอะแยะ แต่ถ้ามันยั่วด้วยแล้วมันรวยด้วยมันไม่ง่าย น้องเข้าใจไหมพี่สรุปให้สามคำทำไมตรงนี้ถึงมีความโดดเด่นมากๆในน้ำหอม มันเป็นน้ำหอมที่มันยั่ว และมันรวย มันไม่เสีย มันเป็นสิ่งยั่วกามาเต็มที่เต็มเหนียว น้องจะเจอคำว่าอมค ถ้าน้องพ่นที่ท้องเนี่ยน้องจะเจอคำว่าอมค น้องพ่นหน้าอกน้องจะโดนซุกแบบซุกไซน้องพ่นที่คอของน้องเนี่ย น้องจะเจอการกัดกินกลืนกินวิญญาณ ตกกลางคืนน้องแม่งแปลงร่างเป็น The Werewolf สัตว์ประหลาด ซิกแพคแน่นๆ อกใหญ่ๆ คอตึงๆ ออกล่า สาวๆยอด ถ้าเล่นน้ำหอมแบรนด์ Niche ฟังนะ ฟังนะ ถ้าเล่นน้ำหอมแบรนด์ Niche เนี่ย ถ้าน้องพลาดขวดนี้ไปอะ น้องไม่ถึงอ่ะ น้องยังไม่ถึงอ่ะ น้องยังไม่ถึงความเป็นแบรนด์ Niche ที่แท้ true น้องยังไม่ถึงความเป็น น้ำหอมนักล่าที่แท้จริง นักล่ามีเยอะ แต่อันนี้คือเทพ อสูร สิบเต็มสิบ กระจายตัวสิบเต็มสิบเป็นน้ำหอมที่กระจายตัวดีมาก ความติดทนประมาณสักเจ็ดสักแปดขอพี่อยู่มาสักพักหนึ่งนะฮะ แต่ taste ของมันคือ ยี่สิบจากสิบเลย taste มันดีมาก มึงไม่เคยเจอ taste ที่นุ่มนวลชวนฝันขนาดนี้มาก่อนนะฮะ Nishane Ani น้ำหอม เทพ อสูรถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะฮะ แล้วก็พี่จะมีน้ำหอม Niche เนี่ยมารีวิวให้น้องเรื่อยๆ แต่ว่าน้ำหอมนี้ที่พี่มามารีวิวเนี่ย ก็จะเป็นตัวที่พี่คัดแล้ว เป็นตัวที่พี่คัดแล้วว่า มึงซื้อไม่เสียใจ มันคุ้มค่าคุ้มราคา และมันไม่ใช่น้ำหอมไก่ไก่หมาหมา ซึ่งมึงจะเสียใจที่มึงซื้อไปเด็ดขาด นะฮะอันนี้ไม่เสียใจแม้แต่บาทเดียว